สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็นเครื่องปลูกอ้อยจุมพล เอ็กซ์ สาม นะครับทางร้านเขาก็นำสินค้ามาจำหน่ายเหมือนกันนะครับท่านี้จะเป็นเขาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสำหรับเครื่องปลูกอ้อยร่องเดียวโอ้ อันนี้จะเป็นร่องคู่นะครับปรับระยะร่องได้นะครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนี่จะเป็นรุ่นขนาดกลางนะครับใส่รถสี่สิบเจ็ดแรงจนฮอดรถหกสิบแรงนะครับ นี่ทางร้านก็รับมาจำหน่ายอยู่นะครับกันนี่กับสินค้าการรับประกันจากทางบริษัทสามปีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องปลูกอ้อยนะครับหรืออุปกรณ์ อื่นๆนะครับทางร้านก็สามารถแวะมามาเรียกซื้อกับทางร้านได้นะครับทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ของจุมพลกับผมว่ามันดีนะครับสามารถปรับระยะร่องได้นะครับ นี่เราจะพาเบื้องตัวปรับระยะร่องนะครับเป็นยังไงนะครับนี่ นี่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ใส่ล้อนะครับเดี๋ยวต่อไปจะใส่ล้อพร้อมนะครับ นี่เป็นตัวปรับระยะร่องนะครับอันนี้กับบริษัทปรับมานะครับเป็นร่องสามสิบเซนนะครับนี่ นี่ร่องสามสิบเซนนะครับ อันนี้ปรับอยู่นี่เป็นสามสิบเซนนะครับ ขาน็อตออกเอาใส่นี่ก็จะเป็นสี่สิบ ใส่นี่จะเป็นห้าสิบนะครับคล้ายน็อตจะมีหนึ่งสอง สามแล้วก็สี่ฟังพุ่นนะครับสลับคล้ายน็อตสลับโยกนะครับสามารถขยับได้ตัวนี้ขยับออกมานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ แวะมาทางร้านในตัวนี้ก็สร้างมาหลายตัวอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ตัวเดียวนะครับ อ่ามาก่อนใดก่อนนะครับเพราะว่าสินค้ารอบต่อไปจะมา ช่วงเดือนเมษายนเลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับอีกเบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปดนะครับร้านสำรวจนะครับอยู่บ้านหนองแหวงนะครับตำบลหนองแหวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับยังไงตั้งใดก็โทรโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่าเออสินค้ายังบอนะครับ จังใดกับทางร้านเดี๋ยวจะส่งให้ฮอดบ้านเลยนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ